สวัสดีครับ วันนี้เจอรถคันนี้ผ่านตาเห็นว่าน่าสนใจดี เลยเอามาแชร์ให้เผื่อใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ราคาขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ ช่วงล่างดีเกียร์ปกติ ขับดีมาก ดูรถได้ที่อยุธยา โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง แต่ขอย้ำอีกทีครับว่ารถไม่ใช่ของผมเองนะ ผมแค่เห็นว่าราคาและสภาพโดยรวมถ้าเป็นจริงก็น่าสนใจ แต่ยังไงใครสนใจก็แนะนำให้ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจนะครับ ห้ามโอนมัดจำล่วงหน้าเด็ดขาด ไปดูรถด้วยตัวเองจะดีที่สุดครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถมือสองดีๆ ราคาโดนๆ แบบนี้อีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ